สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ Honda BigWing อุดรธานีนะครับ วันนี้ก็ มาเปลี่ยนท่อนะครับ ก็เลยถือโอกาสรีวิว รถ ในศูนย์เลยละกันนะฮะ เดี๋ยวเราเข้าไป ดูในศูนย์เขาข้างในนะครับผม โอเคฮะ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในศูนย์ Honda BigWing อุดรธานีนะครับ ก็จะมีรถโชว์มากมายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเริ่มจาก คันด้านนี้ก่อนเลยละกันนะครับ นะฮะตัวนี้จะเป็น Rebel นะครับผม น่าจะเป็น Rebel 500 นะครับ 500 cc นะฮะ ก็จะเป็นรถแนวสไตล์คลาสสิกนะครับ ออกแนวคล้ายๆ Harley Davidson นิดหน่อยนะฮะ ก็เป็นตัวมาใหม่นะครับ พนักงานเขาบอกว่าขายดีมากๆนะฮะเนี่ยฮะ เรือนไมล์จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ตัวถังก็จะมีความค่อนข้างที่จะเพียวนะครับผมไม่ใหญ่เทอะทะจนเกินไปนะครับ เรามาดูกันนะฮะตัวโช้ค จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ ถือว่าสวยนะครับ สีดำค่อนข้างดุดันนะฮะ นี่ครับผม Rebel Honda Rebel นะครับ ก็สวยงามนะฮะผมว่ามันก็เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะคลาสสิกนะฮะเนี่ยฮะดู นะครับมาดูด้านข้างกันนะฮะ เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม เรามาดูตัว หม้อน้ำมันนะฮะ จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูสเปคกันนะครับผม นะฮะสเปคของ Rebel นะครับ เนี่ยนะฮะไม่รู้มองเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยฮะเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะเนี่ยฮะ โอเค ราคาในนี้เขาไม่ได้เขียนบอกนะครับผม นะฮะแต่ถ้าจำไม่ผิดราคาตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ 200,000 กว่าบาทนะครับ ก็ใครที่ชอบสไตล์ คลาสสิกก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าสนใจ ถัดมานะครับก็จะเป็นตัว CB 500F นะครับผม ตัวนี้จะเป็นโฉม 2017 นะครับ ก็จะเป็นสีดำดำด้านนะฮะ ผมว่ารุ่นนี้สวยนะครับ นะฮะเรามาดูตัวข้างหน้ากันนะครับ ก็จะเป็นไฟ LED นะครับ เนี่ยฮะ สวยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น 2 สูบ 2 สูบเรียงนะครับ 500 cc นะครับผม โอเคครับ เรามาดูด้านข้างแล้วก็ตัวถังกันนะครับ ตัวถังก็จะมีความเป็นเหลี่ยม มากขึ้นนะฮะ เรามาดูหน้าปัดเรือนไมล์กันนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะในเรื่องของตัวท่อก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ ขายดีเหมือนกันนะครับ ตัว 500F เนี่ยฮะ มีความโฉบเฉี่ยวนะครับ สวยงามนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสเปคตัว 500 กันนะฮะ นี่นะครับผม ตามป้ายเลยนะครับ ฮะ ราคาตัวนี้อยู่ที่ 215,000 บาทนะครับ นะฮะตามป้ายนะครับผม โอเคครับ ถัดมาเรามาดูรุ่นพี่ของเรา CB 1100 นะครับตัวนี้จะเป็นแนวคลาสสิกนะครับ ถือว่าเป็นรถต้นแบบของ4สูบนะครับผมนะฮะเรามาดูตัวสูบ4สูบเขาเป็นยังไง บอกเลยว่าสวยมากๆครับมีความดุดันมีความเท่นะครับ นะฮะก็ถือว่าเป็นรถที่มีความคลาสสิกนะครับเรามาดูด้านหน้า ไฟกันนะฮะนี่ฮะ นี่ล้อนะครับผม เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ4สูบเรียงนะครับผม สวยงามมากเลยนะฮะตัวถังค่อนข้างใหญ่นะครับ นะฮะ จะเป็นรู้สึกจะเป็นท่อคู่หรือเปล่าใช่ครับเนี่ย ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวเรือนไมล์เขานะครับ เนี่ยฮะ คลาสสิกสุดๆเลยครับผมว่านะครับ ก็มีความสวยงามนะสีเทาดำนะครับ ราคาตัวนี้เดี๋ยวผมไปดูสเปคก่อนนะฮะแป๊บหนึ่ง โอเคมันมีสเปคเขียนบอกไว้อยู่นะครับ CB 1100 นะครับนี่ฮะสเปค ตามนี้เลยครับผม ราคาอยู่ที่ 605,000 บาทนะครับ CB 1100 นะครับผม โอเคถัดไปเดี๋ยวผมจะมาดูตัวที่ เพื่อนๆน่าจะสนใจกันนะครับก็คือมาใหม่นะครับ CBR 650F โฉม 2017 นะครับ นะฮะนี่ครับ โอเคครับ โฉมใหม่ถือว่าทำออกมาได้สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยครับจุดเด่นของเขาก็คือ ตัวไฟหน้า LED นะครับ นะเขาจะเป็น4สูบเรียงนะครับ นะฮะ ตัวนี้ผมก็ได้รีวิวคร่าวๆไปแล้วในงานบุรีรัมย์นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นสีดำนะครับผม นะฮะ ก็มีความโดดเด่น ในเรื่องของรูปทรง นะครับ เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับผม นี่นะฮะ สวยนะครับ โอเคนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูอันนี้ก็จะเป็นตัว CB 500 นะครับ ก็จะเป็นโฉม 2017 เหมือนกัน นะครับเอ้ยโทษนะอันนี้อ๋อโทษครับอันนี้จะเป็นตัว CB 650F ครับขออภัยครับนี่ฮะคือด้านหน้ามันค่อนข้างเหมือนตัว500จนผมสับสนนะฮะ นะครับนี่4สูบนะครับ ตัวนี้มาใหม่นะครับขออภัยด้วยนะฮะ ตัวนี้จะเป็น 650F นะครับ สวยงามมากครับเนี่ยครับ ก็ดู ด้านหน้าผมตกใจนึกว่าตัว500นะครับ นะฮะเรือนไมล์นะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะพิจารณานะครับว่าตัวเก่าตัวใหม่ ใครชอบแบบไหนนะครับแต่รู้สึกว่าตัวเก่าเขาก็จะเลิกผลิต ไม่ได้เอามาขายแล้วนะครับเนี่ยฮะ โอเคฮะ สวยนะครับผมว่ามันก็ดูมีความ เพียวขึ้นมีความแบบ ทันสมัยมากขึ้นนะครับ โอเคครับ นะฮะถัดมาครับผม ก็จะเป็นรุ่นพี่อย่าง Africa Twin นะครับ ก็จะมี2สีด้วยกันที่เขาโชว์นะครับมีสีแดงดำกับสีเทาดำนะครับก็ ตัวถังอะไรค่อนข้างใหญ่นะครับ Africa Twin ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบทั้งทางดินทางฝุ่นนะครับ ก็สามารถลุยไปได้ทุกทางนะครับผมคอนเซปต์ของ Africa Twin เนี่ยครับหน้าปัดเรือนไมล์เขานะครับตัวถังนะครับผม นะฮะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะฮะ นี่นะครับผมดูท้ายบ้างนะครับ นี่ฮะ ผมชอบท่อเขามากเลยฮะ ท่อเขาใหญ่มากเลยฮะเนี่ยครับ นี่ฮะ ก็จะมีความโฉบเฉี่ยวแล้วก็บึกบึนนะครับ Africa Twin สังเกต โช้คและ ท่อของเขานะฮะนี่ฮะ อันนี้ก็เป็นอีกสีหนึ่งนะครับผม นะครับก็บรรยากาศใน ศูนย์ Honda BigWing นะครับก็จะมีรถโชว์อีกหลายรุ่นเลยทีเดียวนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมารีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะครับ โอเคเรามาดูสินค้าอื่นเขาบ้างนะครับก็จะมีหมวกกันน็อกมีพวกโช้คแต่งนะครับชุดนะครับผม แล้วก็มีท่อขายด้วยซึ่งผมก็มาจัดท่อเดวิลนะครับก็คือตัวนี้นะครับผม เนี่ยฮะผมจัดตัวนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ในนี้เขาติดว่า 15,700 บาทนะครับ ส่วนใครเป็นลูกค้า Honda ก็จะมีส่วนลดบ้างนิดหน่อยนะครับผม โอเคครับ นะฮะก็วันนี้ก็ขอจบการรีวิว แต่เพียงเท่านี้นะครับยังไงถ้าผม รีวิว ท่อเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะอัพลงให้ดูนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ